สวัสดีครับพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความทะเบียง วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Resident Evil Zero กันต่อในเนื้อเรื่องตอนที่ ห้า กันแล้ว ซึ่งเรื่องราวในตอนนี้นะครับผมจะต่อเนื่องจากครั้งก่อน หลังจากครั้งก่อนนั้นที่ Billy และ Rebecca นั้นสามารถหาแผ่นหินนะครับผมเป็นผลสำเร็จในตอนนี้นะครับพวกเขาต้องหาทางเปิดระบบออกไปนะครับเรื่องราวเป็นยังไงต่อนั้นติดตามชมกันได้พร้อมกันเลยกับกระผมMANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง ไปครับตรงนี้ ไป Billy กับ Rebecca ครบแล้วนะฮะ นี่ของที่เราจะเซตเตรียมกันไว้นะครับผมลูกซอง grenade ไปไปกัน ตรงนี้ จัดการใส่ให้เรียบร้อย มา Rebecca มาสาวน้อย มา Billy คุ้มกัน หอดูดาว เสียง โอ้โหแท่นแท่นดูดาวเลื่อนลง นี่ไงประตูเปิดละ ไป Billy ไปดูกันครับมันเชื่อมตรงไหน โอ้โหเสียง ทางยาว ที่ดีมันคือเดี๋ยวกัน แลบเหรอ หลุดจากศูนย์วิจัยมาแล้วนะครับศูนย์ฝึก ค้างคาว เนี่ยค้างคาวเต็มไปหมดเลย ประตูเปิดแล้ว ต้องมีคนหนึ่งเหยียบไว้
You stay here.
Yeah.
Billy เนี่ยประตูมันเปิดละ เนี่ยมีทางด้านหลัง เปิดไม่ได้ ใช้ไม่ได้อีกมันจะเป็นลิฟต์ ไปครับตรงนี้ ไป Billy เดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้กัน คืออะไรนะครับผม โอ้โหซากปรักหักพังโบสถ์นี่ว่า เนี่ยแท่นบูชา ช่วยไม่ได้เลยนะในสถานการณ์แบบนี้ ใช่เลยครับภาวนาไม่ได้ ห้องเซฟ เดี๋ยวเซฟไปก่อน เนี่ยครับปูมาสักขนาดนี้ต้องมีตัวอะไรแน่ๆ เนี่ยโบสถ์ เตรียมปืนไว้ เฮ้ยเสียง โอ้แย่ละบอส ค้างคาว โอ้แย่แล้ว Billy ค้างคาวยักษ์เฮ้ย รอ เฮ้ย Billy Billy สะบัด ถอย ระวังระวัง เฮ้ยแย่แล้ว Billy เกาะไว้ พึ่งพึ่ง นั่นแหละเต็มเต็ม ร่วง กับร้อง ตายไหม ตายซะ ตรงนี้ เสียบดักไว้ครับตรงนี้ เนี่ยสามารถใช้บางอย่างขึ้นไปได้ มา เดี๋ยวต้องเอาของที่ Rebecca ไปทิ้งของไว้นี่ก่อนอันนี้ Billy เหยียบแทนไว้
Follow me.
Okay.
I'll go.
Yeah.
เนี่ย Billy เหยียบไว้ มีรูอยู่บนกำแพง เนี่ยไม่ใช่กำแพงหลังคาเออพูดผิดเนี่ย ใช้ฉมวกดึง นี่ ไปดูกันครับมันมีอะไร ตรงนี้ สมุนไพรสีแดง มันเต็มที่ตอนนี้ เอาไปก็ไม่ได้ใช้
This way.
ทางนี้ Billy Billy มาละไป ตรงนี้ Rebecca ไปเอาของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกระสุนตะกี้ นี่ลืมของสำคัญ กระสุนลูกซองครับตะกี้ นี่ไง เอาไปด้วย ที่นี่ที่ไหนมันว่าแลบใช่ไหมฮะตะกี้ ซ่อนอยู่หลังโบสถ์ โอ้โหเสียงเดี๋ยว Billy นำ ไม่มีอะไรนะฮะบอกว่าเป็นชั้นหนังสือตะกี้ มีศพอยู่ไอ้เจ้านั่น เอกสารมาคัตเดอรี่ฉบับที่สอง ปัญหาอีกแล้วในตอนนี้เด็กๆของฉันเด็กๆในแคปซูลมันไม่ปลอดภัยสำหรับตัวฉันจะต้องหาที่ซ่อนซ่อนใบไม้ก็ต้องซ่อนในป่าดังนั้นการจะเปิดแคปซูลนั้นจำเป็นต้องใช้ Slipping Agent มันสำคัญมากๆเรามีอยู่ในว่า Rebecca ผสมไว้ Slipping Agent นี่ดึงตัวได้ ที่เซฟส่งของ ก็ ต้องใช้วิธีนี้ ถ้าจะขึ้นไป ต้องแบ่งลูกปืนกัน สลับปืน เดี๋ยวก้าวนี่ไป เดี๋ยวเซฟไปก่อนครับตรงนี้ปลอดภัยไว้ก่อน มา Billy ถอย ต้องใช้ฉมวกดึงตัวขึ้นไป ดังนั้นมาตรงนี้ Billy เตรียมลูกซองไว้ถ้าฉุกเฉินยังไงก็ใช้ได้เลย ตรงนี้
You stay here.
รออยู่นี่นะ Billy ตรงนี้เราก็ อย่างนี้ เพิ่งครับตรงนี้ตรง Billy เอานี่ไว้ เอกสาร เกี่ยวผู้จัดการวันนี้อีกแล้วภายใต้คำสั่งดรมาคัสเราจึงต้องทำการตั้งรหัสกันใหม่เขาได้เปลี่ยนรหัสอีกแล้วโดยใช้พื้นฐานของเด็กๆของเขาที่เติบโตผู้บัญชาการท่านไม่มีลูกไม่ใช่เหรอท่านหมายถึงอะไรกันแน่ ถูกเลยครับไม่มีลูก เฮ้ยโทษนะ บายบายละ ไปแล้ว แผนที่อยู่ข้างๆตะกี้ จะเอาแผนที่ครับตะกี้ ต้องใช้แผนที่ ฮ่าเนียน ตรงนี้เปิด ด้านล่าง ลิง ตัดไปฝั่ง Billy เราเป็นกระสุนเพลิงอยู่ เคลียร์ทางไว้ครับตรงนี้จำเป็น หนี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  ตายไหม เละ Shipping Agent ประตู มีบางอย่างต้องใส่เข้าไปนะฮะลักษณะเหมือนปลิง ตรงนี้ Billy เดี๋ยวเรารอตรงนี้ไว้ นี่รอ Rebecca ตรงนี้เพื่อความปลอดภัย ก็ตัดที่ Rebecca ไอ้ตรงนี้ ประตูมันถูกล็อก ห้องนี้ก็ถูกล็อกเอาไว้เปิดไม่ได้ มีสมุนไพรอยู่ หมึกเซฟ สูงเกินไปที่จะกระโดด ยังครับเดี๋ยวเรามาเซฟตรงนี้ เราเอาเลือดติดไว้ ฉมวกทิ้งไว้นี่ แล้วก็ทางนี้ เข้าประตูนี้ มีเสียงให้ ตรงนี้กระสุนลูกซอง นานไงเนียน มีคนเนียนครับ เนียนเนียน เนียนเนียน ไปเนียนมาใหม่ นานเนียนอีกเจ้าครับเนียนเนียนเปล่า เนียนไหม เอกสาร เนี่ยเอกสารบางอย่างอยู่ เกี่ยวกับการเติบโตวันที่สามกุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด มีสี่ตัว พวกมันเองนั้นได้เพิ่มขยายจำนวน วันที่สิบได้ขยายจำนวนเป็นสองเท่า ที่เจ็ดเหลือครึ่งหนึ่ง พวกมันเริ่มที่จะไม่ฆ่ากันเองแล้ว เป็นรหัสนะฮะ บางอย่างต้องใส่เข้าไปเพื่อดูดแก๊ส อันนี้ Sleeping Agent ได้แล้ว มีช่องส่งของ เฮ้ย Rebecca ถอย เพียบผีดิบ เอกสารตกอยู่ ดอกเตอร์มาคัส เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของประธานสเปนเซอร์มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ตอนนี้ ผลลัพธ์ของการวิจัย เขาได้ทำการวิจัยใต้ดิน เราพบหลักฐานว่าดอกเตอร์มาคัสนั้นทำการวิจัยทีไวรัส แล้วก็มีส่วนของ เนี่ยตัวทดลองที่เกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าเขาใช้คนมากขนาดไหนเป็นตัวทดลอง ดังนั้นเราจึงต้องทำการค้นหากันต่อเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ซ่อนเอาไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และนี่ก็คือการวิจัยที่เขาได้ทำต่อ เราต้องเก็บผลผลิตของเขา บางอย่างหายไปละ นี่คือพวกทีมสำรวจที่มันเข้ามาก่อน มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยมันเอาคนมาทดลอง เก็บข้อมูล ตรงนี้ก็ต้องใช้ อันนี้ผสม ไป ปลิงสีฟ้านะครับ ต้องให้ Billy อยู่ข้างล่าง ส่งไป ส่งไปให้ Billy กระจุยครับ เจอ Billy เราเล่นเข้าไปแล้วตะกี้ จะทำเนียนตะกี้ รับมา อันนี้ตัดไปที่ Rebecca ใส่กล่องกระสุนไปให้ Billy ใส่รอไว้ครับ เดี๋ยวเราจะตัด part ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ save เลยครับผม อ่าเราจะตัด part ตรงนี้นะครับผมสำหรับ part นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับผมก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วติดตามกันต่อใน part ที่หกเร็วๆนี้ครับสำหรับ part นี้ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ